สาม แว็กกำจัดขนสุดจึ้งในราคานักเรียน ขนขึ้นใหม่อ่อนลง ไร้กังวลขนคุด เบื่อไหมกับการที่ขนยาวรุงรัง แต่งตัวแล้วไม่มั่นใจ แถมยังทำให้มีกลิ่นตัวอีกด้วย วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กับแว็กซ์สามตัวที่เราใช้แล้วรู้สึกจึ้ง ถนอมผิว ขนขึ้นบางลง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แต่ขอกระซิบก่อนว่าถ้าดูไม่จบระวังพลาดโอกาสพิเศษนะ หนึ่ง ถนอม Honey Wax Remover เรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งในใจเราเลยสำหรับแว็กซ์ตัวนี้ เพราะเขาเป็นแว็กซ์น้ำผึ้งอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ แว็กซ์ตัวนี้เป็นแว็กซ์ออร์แกนิกที่ไม่มีน้ำหอม สารกันเสีย และสารแต่งสี มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน แถมยังใช้ง่ายไม่จำเป็นต้องอุ่นร้อนก่อน และเขามีผ้ามาให้สำหรับทำการแว็กซ์ ซึ่งเราสามารถซักแล้วนำกลับมาใช้ได้ใหม่โดยที่ไม่ต้องซื้อซ้ำและในเซตนี้ยังมาพร้อมกับน้ำมันละหุ่งที่ใช้บำรุงขนตา เส้นผม และขนคิ้วให้ดกดำเงางาม ในเซตนี้จะมีแว็กซ์ ผ้าแว็กซ์ใยธรรมชาติ ไม้พาย เจลบำรุงหลังแว็กซ์ และน้ำมันละหุ่ง ทั้งเซตราคาเพียงแค่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น สอง Farbera Xtra Sensitive Film Wax เป็นแว็กซ์น้ำผึ้งอีกหนึ่งตัวที่เราชอบเพราะอ่อนโยนไม่ต้องกังวลเรื่องขนคุด ขนขึ้นใหม่บางลง แว็กซ์ตัวนี้เป็นแว็กซ์เนื้อฟิล์ม เพียงปาดเนื้อแว็กซ์ที่ละลายแล้วลงบนบริเวณที่ต้องการที่จะกำจัดขน แล้วลอกออก โดยไม่ต้องใช้แผ่นแว็กซ์ แถมยังสามารถแว็กซ์ได้กับทุกส่วนโดยเฉพาะบริเวณผิวบอบบาง ถ้าคนที่มีขนเส้นหนาใหญ่ บอกเลยว่าตัวนี้ลอกได้สะใจมาก แต่ข้อเสียคือต้องทำการอุ่นแว็กซ์ด้วยไมโครเวฟระดับความร้อนสูงในเวลา สี่สิบห้า วิ หรือจนกว่าแว็กซ์จะละลายแต่ไม่เกิน หนึ่ง นาที ไม่งั้นอาจจะร้อนเกินจนทำให้ลวกผิวได้ สำหรับแว็กซ์ตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท สาม Veet Waxstrip Almond Oil and Vitamin E มากันที่แว็กซ์แบบแผ่นกันบ้าง ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนผิวบอบบาง แถมมีส่วนผสมของน้ำมันอัลมอนด์และวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและเรียบเนียน แว็กซ์ตัวนี้มาพร้อมกับแถบโค้ง Easy Grip เพิ่มความสะดวกในการดึงแผ่นแว็กซ์ ใช้ง่าย พกพาสะดวก และไม่จำเป็นต้องอุ่นแว็กซ์ก่อน เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้แว็กซ์ และเซตนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถจิ้มลิงก์ได้ใน description ได้เลย และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ มีโค้ดส่งฟรีและส่วนลดพิเศษ โดยสามารถรับคูปองได้ที่ด้านล่างสินค้าแล้วใช้ได้เลย